น่ารักอ่ะน้องน่ารักไหมเป็นหมูน้อยๆน่ารักมากเลยจ้า ยางมัดผม สำหรับเด็กผู้หญิงด้วย ไม่ได้อ่านอ่ะ ดึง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  เป็นโปสเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็ชาญฉลาด9เศษ3ส่วน4ค่ะ ฮัลโหลอยู่กับ Jiya Weekly นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุจาก Shopee กันจ้า ก็สินค้าบางตัวเราก็ซื้อมาได้ในราคาตั้งแต่1 บาทเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกันเลยจ้า ขอเริ่มจาก กล่องนี้ก่อนเลยก็ได้ ตัวนี้คืออะไรอะ ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อแล้วก็ต้องแกะเลยนะจ๊ะ อุ้ย อันนี้เอ้ย อันนี้ โอ้ อันนี้ น่ารักเห็นไหม นี่ เหมือนเป็นเครื่องฟอกอากาศมินิในบ้าน แล้วก็จะมาไว้ในห้อง อุ้ยน่ารัก ตัวนี้เราสั่งสีออก เขาเรียกอะไร สีกากี แต่ออกครีมครีมอะ ตัวนี้สั่งมาไม่รู้จำราคาไม่ได้อ่ะ อุ้ยเพื่อนปะเนี่ย เห็นปะ จำราคาไม่ได้นะตัวเนี้ย 89 บาทหรือเปล่านี่แหละ น่ารักอ่ะน้องน่ารักไหมเป็นหมูน้อยๆน่ารักมากเลยจ้า น่ารักอ่ะ น่ารัก กล่องเปล่านะคะ แล้วก็จะ ทิ้ง อ่ะ เริ่มจากกล่องก็ต้องเป็นกล่องก่อน ตัวที่สอง ตัวนี้ก็ไม่บอกอะว่ามาจากไหน อ๋อ อุปกรณ์แมว อันนี้แน่เลย อาหารแมวหรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วย อาหารเปียกแมวของเจ้ามาเฟีย เพราะว่าที่บ้านเลี้ยงแมวนะคะ ชื่อว่ามาเฟีย เป็นเปอร์เซียชินชิล่าเพศผู้ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอัน สั่งแบบคะมา น่าจะอันละ9 บาทนี่แหละมั้ง จ้ากล่องก็ไม่สำคัญนะคะ ตัวนี้ชิ้นที่3 กิ๊บติดผม อ๋อ ปกติชอบสั่งแบบของจุกจิกอะ ชิ้นละบาทอย่างเงี้ย อันนี้ก็ชิ้นละบาท ตีตีตี ชิ้นละบาทจ้า อ่ะ เฮ้ พิมพ์น้ำแข็ง พิมพ์ ฉันไม่ได้สั่ง เดี๋ยวนะ อะไรวะ พิมพ์น้ำแข็งทำไมมันเป็นเบาๆอ่ะ ดูก่อนนะ พิมพ์ โอ้ แมส เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ ที่มาร์กหน้า โอ้ อ๋อ เดี๋ยวนะ ฟิล์มน้ำแข็ง อ่านยังไงเป็นพิมพ์น้ำแข็งวะ ฟิล์มน้ำแข็งนะ ก็ได้มา3อัน สั่งเป็นอันนี้อันนึง แล้วก็ น้ำผึ้ง แล้วก็แตงกวาจ้า อันนี้ อันละบาท หรือเปล่า หรือ3บาทนี่แหละ จำไม่ได้ เพราะว่ากดสั่งอย่างเดียว ตัวนี้ อ๋อ เป็นกางเกงยีนสีดำจ้า อันนี้เป็นกางเกงยีนสีดำ 119 บาท เสื้อเชิ้ตแขนสั้น สั่งมา2สีจ้า สีเหลืองกับสีดำ น่ารักอ่ะ ขอดูหน่อย อุ้ย ใส่ได้ไหมเนี่ย ทุกคน ใส่ได้จ้า ตัวนี้จำไม่ผิดน่าจะตัวละ66บาท นี่คือ สายเดี่ยววินเทจเกาะอก อ๋อ คือจะบอกว่าบางทีอะสั่งมากดสั่งอย่างเดียวไม่รู้จะได้ใส่ไหมนะ ชื่อแดม อ้าว สรุปเป็นสายเดี่ยวหรือเกาะอก สวยอยู่จ้ะ แต่ว่า ดูจากหุ่นฉันแล้วนะคะ ฉันจะใส่ยังไงอะ แต่ว่า ก็ต้องใส่ได้แหละ ซื้อมาแล้วอะ นี้คือ ฟิกเกอร์แมวเต้น โมเดลแมว น่ารัก so cute น้องน่ารักมากตัวนี้ ตัวละบาท สั่งมาได้2ตัว สั่งมาคู่กัน ติ้งติ้งคู่กัน น่ารักอ่ะ อันนี้สีขาวด้วย น่ารัก อุ้ย เอาตก จบเลย ชิ้นต่อไปแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ยางมัดผม อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวนะ ยางมัดผม สำหรับเด็กผู้หญิงด้วย ไม่ได้อ่านนะ กดสั่งอย่างเดียว บาทหนึ่งจ้า แต่ไม่เป็นไรผมเราน่าจะมัดได้แหละเนาะ น่ารัก ลายไดโนเสาร์สีเหลืองจ้า เห็นปะ เออไม่เห็น ขยะของเรานะคะ ไม่สำคัญเราก็จะทิ้งไปนะจ๊ะ ทิ้งไปเลยจ้า ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ก็ยัง สำหรับเด็กผู้หญิงเหมือนกัน คาดเดาไว้ว่า ต้องเล็กเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย เอ้า <laughs> มันเป็นซองเก่าเมื่อกี้ที่โยนลงไป โอ้ย บ้าบอ อันนี้หน้ากากจ้า
หน้ากากเกาหลีอะลองสั่งมาดูเฉยๆแพ็คนึง น่าจะ19 บาทตัวเนี้ย19 บาทนะคะ ตัวนี้กระเป๋าผ้ามินิอ๋อ ฉันรู้สึกรุนแรงฉีก
โอ้ย มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ อันนี้บาทเดียวจ้า ของกระจุกกระจิก น่ารัก น่ารักนะครับ นี่ต่อไปเป็นผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน ผ้าปูโต๊ะ ผ้ากันเปื้อนพนาโอ แต่เราสมอง อุ้ย นี่จริงๆคือสั่งร้านเนี้ย สั่งร้านนี้ตอนยังไม่ลดนะ ประมาณ อันละ 19 บาท แต่อันนี้เราสั่งลดได้มาบาทเดียวจ้ะ น่ารักอ่ะ สีเขียวมิ้นท์ ในราคาบาทหนึ่งจ้ะ ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าเราเสียเยอะแล้ว ให้เราเสียน้อยๆบ้าง อันนี้เป็นเกาะอก น่ารัก น่ารักอย่างเดียวอะ ใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ ใส่ได้ปะวะ ก็ได้แหละ ก็ใส่ข้างในอะไม่ได้ใส่ อุ้ยอันนี้เป็นต่างหู ส่วนมากถ้าของแบบพวกกระจุกกระจิกอะ จะมาจากต่างประเทศอะ มันก็เลยจะนานกว่าจะมาถึงเรา เป็นแพ็คต่างหูจ้ะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เพราะว่าสั่งมาเยอะแล้วแบบมันก็จำไม่ได้ว่าราคามันเท่าไหร่ อันนี้ก็ยางมัดผมเหมือนกัน ส่วนมากชอบสั่งแบบเนี้ย ยางมัดผมเต็มห้องเลยตอนเนี้ย จึง โอ้โห น่ารักครับเป็นสีดำนะจ๊ะตัวนี้น่ารัก อันนี้ก็เป็นออกสีม่วงเทาๆแล้วก็ตัวนี้ เหมือนขนแมวเลย จะมัดผมฉันได้ไหมเนี่ย น่ารัก อุ้ย เนี่ย งงอ่ะ ไม่ชอบบอกว่าสินค้าคืออะไรอ่ะคือจริงๆก็อยากรู้ตั้งแต่ แบบหน้าซองแล้วอ่ะไม่อยากลุ้นไงว่าข้างในแบบเป็นอะไรอ่ะ แต่บางทีก็อยากลุ้นนั่นแหละ พูดเองงงเอง อุ้ย อ๋ออันนี้ อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ บาทเดียวครับ สั่งมา 7.7 เหมือนกัน ก็ถือว่าคุ้มนะบาทเดียวเองอะ ชิ้นต่อไปเลย ก็ยังไม่รู้ อันนี้คืออะไรยังไม่รู้เลย ชึบชึบชึบที่ดิง โอ้ อันนี้อ๋ออันนี้ไม่ใช่ <laughs> นี่ บาทเดียวนะ ซื้อมา เอาไว้แบบเวลาพาแมวไปข้างนอก แต่จะบอกให้คือเคยใส่ให้นางแล้ว ใส่ปุ๊บนางนอนเลย เหมือนไม่ใช่เหมือนแบบแมวไม่เหมือนหมาหมาเวลาใส่มามันก็ยังวิ่งยังเดินนะอีตัวเนี้ยใส่ปุ๊บแล้วนอนแบบคานอะ คานเอาเหมือนกลัวหรืออะไรก็ไม่รู้ ดูอันนี้นะคะคืออะไรอะ กับอ๋อกระเป๋าสตางค์ เทเดมกระเป๋าผ้าจ้า ตัวนี้ก็คาดว่าจะใบละบาท ที่คาดว่าเพราะว่าจำไม่ได้พลิกพลิกพลิกอย่างเดียว นี่นะคะเป็นกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าผ้าจ้า อันนี้อันน้อยๆเหรอ อะไรอะ จำไม่ได้ เพราะว่าสั่งมาก็จำไม่ได้ อ๋ออุ๊ย อุ๊ย เธอ ครีมทามือ แต่มันแตกอ่ะ ทำไงอ่ะ ส่งคืนเหรอ แต่อันละบาทเองอะ เอา อืม อุ๊ย หอม มันแตกตรงนี้ อันนี้น้อยอะ ช่องน้อยๆ อุ๊ยเสียดายอะ ดูดิ ติดเต็มอีบับเบิ้ลนี่เลย เราเหลืออีกกี่ชิ้นจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาแกะยังอะ เอาแกะแล้ว โยนใส่ด้วยกันก็จำไม่ได้ เอ้า อันนี้ก็แกะแล้ว
เอา แกะหมดแล้วอ่ะโอ๊ะเหลือนี้
อันนี้อะไรอะมาเป็นแบบนี้ ภาพโปสเตอร์ลายหนังสือพิมพ์โอ้ อันนี้ฉันรอคอยมาก แกห้ามขาดนะ ถ้าขาดฉันจะร้องไห้ฉันจะวีนเลยนะ
อย่าขาดนะลูก ลูกอย่าขาดนะ ไม่นะ ฉีกออกแล้ว ต้องเป็นอันนี้แน่ๆภาพโปสเตอร์เนี่ย โอ้โห ต้องใช่แน่ๆ โอ้โห ใช่จ้ะ อุ๊ย ฉันทำขาดเหรอ ไม่รู้อะ
แต่ เราจะเปิดให้ดูว่า นี่คือ สั่งมา2อัน ดึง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 
เป็น
โปสเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็ชาญชาลา9เศษ3ส่วน4จ้ะ ฉันต้องหาที่ติดในห้องฉัน เพราะว่าเราเป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่ประมาณนึง ดูก็ดูบ่อย ชอบอ่ะ หมดหรือยัง โอ้ยไม่ถึง อ่ะ หมดแล้วจ้ะ กี่อันนับก่อนนะ 1 2 3 4 5
10 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 25 26 27 28 29 30 31 32
32 ชิ้นจ้า รอบนี้ ปฏิทาน ปฏิญาณ บอกกับตัวเองแล้วว่ารอบนี้เราจะสั่งครั้งสุดท้าย เราจะไม่สั่งอีกแล้ว เราจะลบแอปทิ้งด้วย เพราะว่าสั่งมาแล้วตอนรับนะคะ เราไม่ได้เป็นคนรับ คนรับคือพ่อเราและพ่อเราก็บ่นตลอดเลยว่าสั่งอีหยังมาคักแม่สั่ง
มาดูสั่งมาไหนสั่งมานี่สั่งมาโอ้ยสั่งมาโอ้ย
เราก็ขี้เกียจฟังประหนึ่งด้วย เราจะตั้งปฏิญาณกับตัวเอง คลิปหน้าจะไม่มีแล้วนะ แกะกล่องพัสดุ Shopee พูดเลย เรารู้สึก เสียเงินไปเยอะกับน้องแต่ว่าเราชอบอันนี้อ่ะน่ารัก แต่มันแกะยังไงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยแกะ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับแกะกล่องพัสดุนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ ติดตามรับชมกันใหม่ EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ จะไปติดคิดงแฮร์รี่พอตเตอร์จ้า อุ้ย ขอโทษ น้องทำที่รักน้องตก นี่คือมุมข้างรักของน้อง บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่จ้า คลิปหน้า บ๊ายบาย